สวัสดีครับผมวันนี้พามาดูบ้านหลังใหม่นะครับที่เราเพิ่งรับซื้อมานะฮะผมบอกเลยว่าโครงการนี้ สุดยอดมากคือโครงการนี้ชื่อโครงการบุษรินนะครับผมเป็นเครือของ Land and House เป็นบ้านยุคเก่าของบ้านแลนนะยุคประมาณสักปี สามเจ็ด สามแปด ช่วง สี่สิบ ช่วงนี้ประมาณ ยี่สิบห้า ปีที่แล้ว ซึ่งบ้านเนี่ยอายุเยอะก็จริงนะครับผมแต่นิติบุคคลสภาพแวดล้อมคือดีมากผมบอกเลยว่าโครงการนี้นิติบุคคลนะครับยังต้องแลกบัตรเข้าอยู่นะรอพอเนี่ยยังต้องแลกบัตรเข้าอยู่อีกทั้งเนี่ยโครงการนี้มีสระว่ายน้ำด้วย เนี่ยครับบ้านราคาไม่ถึงสองล้านแต่มีสระว่ายน้ำในโครงการเป็นทาวน์เฮาส์หาที่ไหนผมบอกเลยว่าคุณหายากมากนะครับผมโครงการที่ดูแลแบบนี้เครือแบรนด์ Land and House นะครับผมอันเนี้ยเชื่อถือเรื่องบ้านเขาได้แน่นอนเลยอย่างซอยนี้นะครับผมเป็นหลังผมหลังนี้นะครับซึ่งซอยนี้เนี่ยข้อดีคือรู้ไหม มันจะเป็นซอยที่สามารถเชื่อมได้อย่างนี้ วน วนออกอีกซอยหนึ่งได้คือคุณเนี่ยเข้าจากปากซอยทางนี้มาใช่ไหม อ่าคุณสามารถวนออกได้เลยไม่ต้องมานั่งกลับรถในซอยแคบๆเหมือนที่เคยเป็นทาวน์เฮาส์ปกตินะครับ หลังเนี้ย exclusive และพรีเมียมมากเดี๋ยวพาไปดู สภาพมันก่อนว่าเดิมๆเนี้ยเราได้มาเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมอ่ะตามมา อ่ะ อันนี้คือส่วนของหน้าบ้านนะครับจะเห็นได้ว่าพื้นเนี่ย ยังถือว่าโอเค ยังไม่มีเรื่องของการทรุดตัวทรุดร้าวอะไรต่างๆถือว่า เฮ้ยบ้านแลนเขาทำตรงเนี้ยค่อนข้างโอเคเลยแต่ว่าอันนี้ไอเป็นพวกคราบตะไคร่น้ำที่ว่ามัน เกาะกินมาด้วยความที่บ้านเนี่ย มันไม่มีคนอยู่เนาะแต่บอกแล้วว่าข้างหลังเนี่ยมี story ก็คือว่าเจ้าของบ้านเนี่ย มีเป็นร้อยล้าน อ่า เจ้าของบ้านเนี่ยรวยมากมีเป็นร้อยล้านหลังนี้เนี่ยเป็นหลังที่ลูกหนี้เขาเนี่ย เอาเงินมาใช้จ่ายโดยการที่ว่ามาขายคืนเพื่อว่าใช้หนี้เนาะเขาเลยเหมือนไปยึดมาอะไรอย่างเงี้ยพูดง่ายๆคือหลังเนี้ย เจ้าของรวยมากแล้วก็เขาหลังเนี้ยคือเจ้าของไม่เคยอยู่เพราะเจ้าของบ้านเนี่ยอยู่พระรามเก้าแต่ลูกหนี้เขาเนี่ยเอาเงินมาขายคืนเพื่อว่า ไถ่ชำระหนี้เขาเนาะอ่ะเราก็ได้โอกาสไปปรับปรุงบ้านหลังนี้ก็ถือเป็นโอกาสที่ว่าในอนาคตก็อาจจะได้ ขายที่ของเขาด้วยเพราะว่าเขามีที่แถวนครปฐมที่ว่าอยากที่จะขายบอกว่าเอ้ยจอร์จดูให้หน่อยอะไรอย่างนี้เนาะอ่ะบอกว่าเดี๋ยวเอาตอนนี้ให้จบก่อนหลังหน้าค่อยว่ากันอ่ะไป ประตูหน้าต่างพวกนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดนะเราจะไม่เอางานไม้เดิมไว้แต่ถามว่ามันใช้ได้ไหม มันใช้ได้นะเพราะว่ามันเป็นโซนไม้ที่ว่า ไม่ค่อยได้สัมผัสความชื้นเท่าไหร่ อ่าทำให้สภาพยังดีอยู่แต่ว่าเราต้องการความใหม่เนาะเปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมดีกว่าอ่ะเดี๋ยวเข้าบ้านกัน อันนี้คือช่างเนี่ยเพิ่งมารื้อกันแบบสดร้อนๆเลยนะครับ อันนี้ช่างเพิ่งเข้ากำลังรื้อกระเบื้องกันอยู่ อันนี้เดี๋ยวเราจะรื้อทุกอย่างทิ้งหมดเลย เราปรับทำใหม่ไอ้พวก โครง บันไดบันไดพวกนี้เดี๋ยวเราก็ทำการรื้อแล้วก็ปรับทำใหม่นะครับผม คือหลังเนี้ยบอกเลยว่ามี budget ในการทำประมาณนึง แต่ยังไม่รู้ว่ามันจะ over spec ที่เราทำไหมนะครับผมต้องดูหน้างานทีนึง เพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยก็ทำค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เพราะเรารื้อทั้งหมดเลย เพราะว่าเดี๋ยวหลังคาบ้านเนี่ยรู้สึกจะมีการรั่วซึมด้วย เดี๋ยวเราไปเช็คอีกทีนึงก่อนว่ามีปัญหาอะไรไหมนะครับผม อ่ะแต่ดูข้างล่างก่อนเนาะ ดูข้างล่างก่อน ดูข้างล่างก่อน อันนี้เป็นส่วนห้องน้ำ ห้องน้ำ หลังนี้เป็นสองนอนสองน้ำนะครับ ห้องน้ำอยู่ล่างชั้นหนึ่งข้างบนอีกห้องหนึ่งนะฮะ อ่า อันนี้คือโถงด้านหลัง ที่เป็นส่วนของครัวเนาะ ด้านหลังคือส่วนนี้เลย อันนี้ช่างกำลังตีฝ้าใหม่อยู่ กำลังตีฝ้าใหม่อยู่ แล้วก็ในครัวคือส่วนนี้ อ่า อันนี้คือส่วนในครัวนะครับ ส่วนในครัว อ่า ส่วนในครัว คือครัวตรงนี้จะเป็นครัวหน้ากว้างสี่เมตร ลึกสองเมตร เดี๋ยวเราจะทำครัวสไตล์เดิมแบบที่เราเคยทำนะฮะ แบบทุกหลังที่เราเคยทำ สังเกตว่าตอนนี้ทั้งสี่ด้านเราเนี่ย ทำครัวล้อมรอบหมดเลย แต่ทีนี้ถ้าสังเกตดูเนี่ย จะสังเกตว่า เฮ้ย ด้านหลังบ้านเนี่ย ดูยังไม่ค่อยมีรอยทรุดร้าว เห็นไหม เห็นไหม ถ้าสังเกตดูเนี่ย เอ้ย รอยทรุดไม่ค่อยมีนะ แปลว่าบ้านยุคก่อนเนี่ยก็ทำโครงสร้างค่อนข้างดีนะครับผม อ่า เนี่ย เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราอาจต้องทำ เอ่อ ครัวเราเนี่ย เพิ่มขึ้นไปข้างบน แล้วก็ครอบรางน้ำกับเขาไว้เลย เพื่อให้มันป้องกันการรั่วซึมกลับมาเนาะ คือถ้าเกิดว่า บ้านซ้ายบ้านด้านหน้าด้านขวาเนี่ยเขาต่อเติมมาเนี่ย เราก็ควรจะต่อเติมเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันมีโอกาสที่ว่าฝนตกมาใช่ไหม คือด้วยความที่ว่าเราโล่งๆใช่ป่ะ สมมติถ้าเกิดเราไม่มีครัวอย่างเงี้ย เขาก็จะมีน้ำมาลงบ้านเรา แต่ถ้าเกิดว่าเราต่อเติมครัวปุ๊บเนี่ย เราทำรางน้ำให้มันแบบเชื่อมต่อกัน แล้วก็มีการปิดประสานที่ดีเนี่ย มาทำให้ปัญหาเกิดน้อยลง แล้วก็สบายใจทุกฝ่าย แถมเป็นการเพิ่ม พื้นที่ใช้สอยด้วยนะครับผม อ่า อันนี้คือส่วนครัวเนาะ แต่ต่างๆโครงสร้างยังดีอยู่อย่างเงี้ย เรากล้าทำครัวเพราะว่าโครงสร้างแน่น ดูจากบ้านซ้ายบ้านขวาเห็นไหม เห็นไหมตรงนี้ ผนงผนังไม่มีแยกเลยนะ เห็นไหม เขาต่อเติมขึ้นมา ผนังไม่มีแยกตรงนี้นะครับผม อ่า ไปบนดีกว่า อ่ะ บันไดนะครับ ยังแน่นมากเลยนะบันได บันไดนะครับผมมีความแน่นมากนะ ดูดิ คือผมเดินไม่มีเสียงอีทออสเลย คือบันไดเขาทำดีจริงๆนะฮะ อ่า ส่วนชั้นสอง อ่ะ เราก็ทำการให้ช่าง มารื้อฝ้า รื้ออะไรอยู่ ตรงนี้เดี๋ยวต้องทำการตรวจเช็คหลังคาก่อนว่า เอ้ย ตรงไหนมีจุดรั่วซึมที่มีปัญหาหรือเปล่า อย่างเช่นว่าตรงนี้ อ่ะ เห็นรูรูนึงไหม แสงสว่างลอดมาอย่างเงี้ย อ่ะ เดี๋ยวทำการเปลี่ยนก่อน ซ่อมบำรุงก่อน แล้วค่อยทำงานฝ้าใหม่ เพราะว่าถ้าเกิดว่าหลังคาไม่เคลียร์เนี่ย แล้วฝนตกมาเนี่ย เดี๋ยวฝ้ามีปัญหาอีก งานไม่จบนะครับ เพราะนั้นเนี่ย เราต้องเคลียร์ในส่วนของพวกหลังคาให้หมดทุกอย่างก่อนนะ อ่ะ แล้วค่อยทำงานฝ้า อันนี้เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับ ที่เป็นประเด็นสำคัญ เห็นไหม อันนี้คือรอย รอยน้ำซึมเก่าเห็นไหม ตรงนี้เห็นน้ำซึมเก่าไหม คือถ้าเกิดว่า มองมองจากฝั่งเนี้ยจะเห็น จะเห็นรูเลย อาจจะเห็นรูเลย รูหลังคาเนี่ย ลอง ลองแพนไปข้างบนเห็นรูไหม เฮ้ย มีหลังคา มีรูรูเนี่ย รูก็เลิศเลย อย่างเงี้ย น้ำมันซึมลงมาเห็นไหม อ่ะ เห็นปะ เห็นรูนะไหม อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราทำการรื้อปรับปรุงใหม่นะครับ ห้องน้ำ ห้องน้ำเนี่ย เดี๋ยว ตรงนี้เนี่ย เรารื้อกระเบื้องรื้อพวกนี้ออกให้หมดนะครับ แล้วก็ทำระบบการซึมใหม่ทั้งหมด เพื่อที่ว่าให้มันเกิดความใหม่แล้วก็รั่วซึมน้อยที่สุด เพราะว่าอย่างที่บอกว่าบ้านเก่าๆเนี่ย ห้องน้ำเนี่ยจะรั่วซึมค่อนข้างง่ายนะครับ เราต้องทำการซึมใหม่เนาะ เดี๋ยวกระเบื้องเราล้อทิ้งหมด อ่ะ กระเบื้องเราทิ้งหมด อ่ะ อันนี้คือส่วนของในบ้านคร่าวๆเนาะ ฟังก์ชันสองนอนสองน้ำ เดี๋ยวผมจะพาไปดูต่อว่า เฮ้ย หลังเนี้ยมันเจ๋งมากกว่าแค่ทำเลแบรนด์เฮาส์ เพราะว่าสระว่ายน้ำมีด้วย แถมใหม่ด้วย แถมใหม่ด้วยนะครับผม แล้วก็มีส่วนกลางสนามเด็กเล่นอย่างดีเลย คือบ้าน สามสิบ ปีหาแบบนี้ได้ยากมาก แถมราคาไม่เกิน สอง ล้าน ค่อนข้างคุ้มค่า อ่ะ เดี๋ยวตามดูต่อดีกว่า อ่า นี่ผมพามาดูส่วนกลางของโครงการนะครับ อันนี้คือสระว่ายน้ำนะครับ น่าจะประมาณ ยี่สิบห้า เมตรมั้ง ผมจำไม่ได้หรือ ห้าสิบ เมตร ผมไม่ชัวร์นะ แต่ว่าจะเห็นได้ว่าเนี้ย เฮ้ย คุณซื้อบ้านโครงการนี้นะครับ บุษริน แบรนด์แอนด์เฮาส์ นะ ไม่เกิน สอง ล้าน อาจจะประมาณสัก สิบเจ็ด บวกลบ อ่ะ ผมให้ไกลๆไว้กัน สิบเจ็ด บวกลบ ได้สระว่ายน้ำแบบนี้ในโครงการนะครับ รู้สึกว่าผมถามนิติบุคคลมันเขาบอกว่าตรงนี้มีค่าค่า หกสิบ บาทนะครับผม สระว่ายน้ำถือว่าโอเคมาก แถมหลังตรงนี้เนี่ย หลังผมเนี่ย จะมีส่วนของที่เป็นสนามเด็กเล่นด้วยนะ สนามเตะบอลตรงนี้ ฟุตซอล เห็นไหม เห็นไหม เจ๋งไหม อ่า และอีกเรื่องนึงนะครับผม โครงการนี้นะครับ นิติดูแลเข้มงวดมาก ถ้านิติดูแลไม่ดีขนาดนี้ ผมบอกเลยว่าอย่างเงี้ย เราไม่เห็นหรอก เพราะว่าอะไร ถ้าเกิดว่าคุณค้างค่าส่วนกลางโครงการนี้นะ หก เดือนปีนึงขึ้นไปเนี่ย นิตินะครับ เขาส่งทนายฟ้องเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นโครงการนี้เนี่ยไม่ธรรมดานะครับ โครงการนี้เนี่ย โครงการดีๆแบบนี้แลกกับการที่ว่าต้องจ่ายค่าส่วนกลาง แต่คุณจ่ายไปเนี่ยได้อย่างเงี้ยคุ้มแน่นอน ถ้าคุณไม่จ่ายเนี่ยก็ตั้งนายแต่งตั้งฟ้องกันนะครับผม ฟ้องบังคับคดีแล้วนะครับ อันนี้สำคัญนะฮะ อันนี้คือที่คุณแลกไปกับการจ่ายค่าส่วนกลางเนาะ อันนี้คุ้มแน่นอน คนอยากได้โครงการราคาไม่เกิน สอง ล้าน ได้ของคุบๆแบบนี้ความดูแลความปลอดภัยเพื่อนบ้านแบรนด์ Land and House ตอบโจทย์มากนะครับผมโครงการนี้ถ้าสนใจนะครับผมติดต่อมาที่เบอร์ผมเลยนะครับผมหรือหน้าช่องโปรไฟล์ก็ได้นะครับผมอ่าวันนี้ก็ฝากกันที่ก่อนเจอใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวมาอัปเดตระหว่างงานทำนะครับผมอ่าสวัสดีสวัสดีครับ